สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟองรุ่นใหม่นะคะ เสื้อชีฟองพิมพ์ลายดอกค่ะ และมีการแต่งผ้าลูกไม้ด้วยนะคะ กระดุมเจาะ หยดน้ำนะคะ มีกระดุม1เม็ดนะคะเจาะหยดน้ำ ทรงแขนประมาณ 3-4 ส่วนนะคะ วงแขนทำกว้างค่ะ ลายผ้าลูกไม้ใกล้ๆนะคะ ใส่สบายค่ะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ มีซับใน เป็นผ้าพื้นชีฟองเย็บติดให้นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะคุณลูกค้า เพนนีใส่ไซส์ S นะคะ ไซส์ S จะอยู่ประมาณ 35 ขึ้นถึง 36 นะคะ รุ่นนี้ทำมา 6 ขนาดนะคะ คุณลูกค้า สะโพกจะอยู่ที่ 39 ครึ่งเกือบ 40 นะคะ มีซับในนะคะ ผ้าชีฟองเป็นผ้าไม่ยืดนะคะ ต้องบอกคุณลูกค้าก่อนนะคะ เวลาเลือก ขนาด ให้น้อยกว่าขนาดเสื้อสัก 2 นิ้วนะคะ จากอกจริงนะคะเพนนีอก 33 นะคะ ใส่ไซส์ S อก 36 นี่แหละค่ะ คุณลูกค้า เผื่อไว้นะคะจะเวลาสั่งซื้อจะได้แบบ ได้สินค้าแล้วตรงใจกับคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้า มีทั้งหมด 6 ขนาดนะคะ 36 38 40 42 44 และ 46 นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า มี 2 สีค่ะสักครู่นะคะ สีที่เพนนีใส่อยู่นี่คือสีชมพูโอโรสนะคะ สวยหวานค่ะ สีที่ 2 สีเขียวนะคะ สีเขียวก็สวยหวานนะคะ คุณลูกค้า เขียวแบบมิ้นท์นะคะ เนี่ยค่ะ รอบคอนะคะ เป็นคอกลม กระดุม เจาะหยดน้ำกระดุม1เม็ดนะคะ คุณลูกค้านี่นะคะ แล้วก็มีการแต่งผ้าลูกไม้ทั้งรอบคอนะคะ เป็นสามชั้นนะคะ ช่วงแขนก็มีการ แต่งผ้าลูกไม้ด้วยเช่นกันนะคะ ขอบแขนก็มีการแต่งผ้าลูกไม้ด้วยนะคะ ลายสวยหวานนะคะ คุณลูกค้า ใส่ทำงานได้ใส่ออกงานได้ ใส่คู่กับกางเกงยีนก็ได้นะคะ คุณลูกค้าใส่ในวันชิลๆนะคะ ผ้าระบายอากาศได้ดีอะค่ะ คุณลูกค้าสนใจ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่แน่ใจขนาดสอบถามได้ค่ะ เพนนียินดีบริการนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ คุณลูกค้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์บันทึกโพสต์แชร์โพสต์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ